ขึ้นบทใหม่เสร็จแล้วสำหรับป .สี่ ก็จะเป็นเรื่องการคูณ การคูณเนี่ยน่าจะถนัดกันเลยแหละ เพราะว่าครูปุ้ยเน้นมาเยอะมาก ตอนอยู่ป .สาม ที่จำได้นะ ถ้าหนูจำได้หนูจะรู้ว่าการคูณ การตั้ง การตั้ง เพราะว่าการตั้งโจทย์เพื่อคูณเนี่ย อย่างแรกที่หนูรู้ก็คือตัวมากต้องอยู่ด้านบนถูกไหม อันนี้เลขที่ชัดมากที่สุดในสามโลก ตัวมากอยู่ด้านบนอันนี้แน่นอนต้องเป็น สามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบ เวลาตั้งคูณให้มีช่องไฟเว้นตัวเลขนิดนึง เพื่อความสวยงามนะ เว้นนิดเดียวนะ ย้ำมานิดเดียวไม่ใช่เว้นห่างเป็นวาเดอร์ ไม่เอาไม่เอา แล้วก็เขียนเยื้องกับตัวสุดท้ายเป็นเครื่องหมายคูณ แล้วก็เขียนตัวคูณก็คือเลขที่น้อยกว่า ตัวตั้งก็คือเลขสาม เขียนอย่างนี้เสร็จแล้วปุ๊บ ขีดเส้นหนึ่งเส้นสีแดง คั่นไว้ แล้วก็มาขีดเส้นสองเส้นเพื่อให้รู้ว่า อันนี้เป็นคำตอบ อันนี้ขีดไว้ก่อนเฉยๆ ยังไม่ได้คูณเลย ทีนี้เวลาคูณให้คูณทีละตัว ทีละตัว เช่น สาม ตัวนี้จะไปคูณศูนย์ก่อน ทีนี้สามคูณศูนย์ สามคูณอะไรก็ตามหรือเลขคูณอะไรก็ตามที่คูณศูนย์จะต้องได้ศูนย์ เพราะฉะนั้นหลักสุดท้ายก็คือนี้ก็เป็นศูนย์ คูณจากหลังมาหน้าเนาะ ต่อไปก็เอาสามไปคูณสอง สามคูณสองก็ได้เท่ากับหก ก็ใส่ตามหลักมาเลย ต่อไปสามคูณหนึ่งก็ได้สาม มีลูกน้ำใส่ลูกน้ำ สามคูณแปดได้เป็นยี่สิบสี่ถูกไหม สามแปดยี่สิบสี่ ทีนี้มันมีเลขสองตัว ใส่เลขหลักสุดท้ายคือเลขสี่ ใส่เลขสี่ มียี่สิบสี่ใช่ไหม ใส่สี่ไปแล้ว แล้วก็เหลือเลขสองไง ก็ทดเลขสองไว้ตัวถัดไป ต่อไปสามคูณสาม กลายเป็นเก้า เก้าบวกอีกด้านบน เก้าบวกอีกทดสองกลายเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ด ปกติก็คือใส่หนึ่งทดหนึ่ง แต่ทีนี้มันไม่มีเลขข้างหน้าแล้ว ถ้าไม่มีเลขข้างหน้าแล้ว ใส่เลขสิบเอ็ดไปเลย ก็กลายเป็นสิบเอ็ด เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น สี่พันสามร้อยหกสิบ เป็นคำตอบสุดท้าย ง่ายไหม หน้านี้จะง่ายหน่อยนะ เพราะเลขน้อย ต่อไปมาดูข้อหกบ้าง ของหน้าเดียวกัน อย่างที่บอก เวลาเป็นการคูณเนี่ย เอาตัวมากตั้ง ตัวมากก็คือ สามหมื่นสามพัน มันชัดมากเลยตัวมากเนี่ย เก้าสิบสอง คูณ เครื่องหมายคูณเยื้องหน่อย เยื้องนิดนึง คูณกับตัวคูณก็คือเลขหก ขีดเส้นหนึ่งเส้นคั่นไว้ เอ้ย ขีดสีแดงนะ ขีดเส้นหนึ่งเส้นคั่นไว้ แล้วก็ขีดสองเส้น เพื่อให้รู้ว่าเดี๋ยวมันจะมีคำตอบสุดท้ายนะ เป็นคำตอบของข้อนี้ คูณหลักสุดท้ายก่อนก็คือหกคูณสองกลายเป็นสิบสองใช่ไหม ใส่เลขสุดท้ายก็คือเลขสอง ใส่สองทดหนึ่ง มันรวมกันเป็นสิบสองไง หนึ่งกับสองก็เป็นสิบสอง ใส่เลขสุดท้ายก็คือเลขสองทดอีกหนึ่ง ต่อไป หกคูณเก้าเป็นห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่บวกหนึ่งเป็นห้าสิบห้า ใส่เลขหลักสุดท้ายก็คือเลขห้า ก็ต้องทดตัวถัดไปข้างหน้าก็กลายเป็นทดห้า ใส่ห้าทดห้า หกคูณศูนย์เป็นศูนย์ บวกอีกห้าก็เป็นห้าอยู่ดี เพราะฉะนั้นนี้ก็ใส่เป็นห้า มีลูกน้ำใส่ลูกน้ำตามมา หกคูณกับสามกลายเป็นสิบแปด เป็นสิบแปด ใส่แปด ทดด้วยหน้าเลขถัดไปก็คือเลขหนึ่ง เพราะมันรวมกันเป็นสิบแปดพอดี หกคูณสามอีกก็กลายเป็นสิบแปดอีก สิบแปดบวกกับตัวที่ทดบวกอีกหนึ่งกลายเป็นสิบเก้า ใช้เลขหลักสุดท้ายก็คือเลขเก้า ทีนี้ไม่มีตัวทดแล้ว ก็ใส่มาทั้งหมดเลยกลายเป็นสิบเก้า เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นคำตอบสุดท้าย หน้าที่สิบสี่เลขก็จะน้อยนิดนึง แต่พอมาเริ่มหน้าที่สิบห้า จากหลักหมื่นจะกลายเป็นหลักแสนแล้ว แต่ก็ไม่ได้ยากนะ หลักหมื่นเป็นหลักแสน ก็ทำเหมือนเดิม ให้เอาตัวมากตั้ง ตัวมากเนี่ยมันชัดเกินไป มันชัดเกินไป ก็เลยไม่ได้เน้นเยอะ ตัวมากอันนี้ก็คือ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เครื่องหมายคูณเขียนเยื้องนิดนึง คูณด้วยเจ็ด ขีดเส้นหนึ่งเส้นคั่น แล้วก็ขีดเส้นสองเส้นเพื่อเป็นคำตอบ เริ่มคูณตัวแรก เจ็ดคูณศูนย์ก็ได้ศูนย์ใส่ศูนย์ เจ็ดเจ็ดเป็นสี่สิบเก้า ใส่เก้า ทดสี่ เจ็ดคูณหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดใช่ไหม ใส่หนึ่ง ทดหนึ่ง ลืมทดสีแดง ต่อไปเจ็ดคูณสามเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกหนึ่งกลายเป็นยี่สิบสอง ใส่สอง ทดสอง ต่อไปเจ็ดสองเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสองกลายเป็นสิบหก ใส่หก ทดหนึ่ง ต่อไปเจ็ดคูณหนึ่งกลายเป็นเจ็ด บวกอีกหนึ่งกลายเป็นแปด ใส่ไปเลย นี่ก็เป็นแปด ข้อนี้ตอบแปดแสนหกหมื่น สองพัน หนึ่งร้อย เก้าสิบ เป็นคำตอบสุดท้าย ต่อไปยกตัวอย่างข้อสุดท้ายแล้ว ข้อสิบสอง เป็นข้อที่เลขเยอะที่สุด ได้ไหมนะ ก็ ก็ถือว่าได้นะ เวลาตั้งเหมือนเดิม ตัวมากตั้ง ห้าแสนสี่หมื่นสามพัน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คูณเจ็ด แล้วก็ขีด ชึก ขีดเส้น หนึ่งเส้น แล้วก็ขีดเส้นสองเส้น ค่อยๆคูณ คูณในใจได้ก็จะดีมาก เจ็ดคูณหนึ่งเป็นเจ็ด ก็ได้เจ็ด เจ็ดสองเป็นสิบสี่ ใส่สี่ ทดตัวถัดไปก็คือทดหนึ่ง รวมเป็นสิบสี่ไง ใส่สี่ทดหนึ่ง ต่อไป เจ็ดคูณหนึ่งกลายเป็นเจ็ด บวกอีกหนึ่งกลายเป็นแปด ใส่ไปเลยแปด ต่อไป เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด ใส่หนึ่ง ทดเลขตัวถัดไปคือสอง เป็นยี่สิบเอ็ดนี่ไง ยี่สิบเอ็ด ต่อไปเอาเจ็ดคูณสี่ กลายเป็นยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกสองกลายเป็นสามสิบ ใส่เลขตัวสุดท้ายก่อนก็คือเลขศูนย์ ใส่ศูนย์ทด สาม ต่อไปเจ็ดคูณห้า กลายเป็นสามสิบห้า สามสิบห้าบวกสามได้เท่ากับสามสิบแปด ไม่มีเลขคูณตัวต่อไปแล้ว ใส่หมดเลยก็คือสามสิบแปด ทีนี้จะเห็นว่า เราสามารถใส่ลูกน้ำได้อีกครั้ง ที่หลังเลขสามถูกไหม ปกติลูกน้ำเนี่ยมันจะนับ มันจะนับหลักจากหลังมาหน้าทั้งหมดสามตัวแล้วใส่ก็คือหนึ่ง สอง สาม ใส่ลูกน้ำ หนึ่ง สอง สาม ใส่ลูกน้ำ เพราะฉะนั้นในหลักล้านหนูก็ต้องใส่ลูกน้ำด้วย ใส่ลูกน้ำเพื่ออะไร เพื่อให้เราอ่านง่ายขึ้นว่าเนี่ยมันหลักอะไร อันนี้ก็เป็นสามล้าน แปดแสนหนึ่งพัน แปดร้อยสี่สิบเจ็ด ถ้าเวลาคูณใครไม่มั่นใจว่าถูกไม่ถูก ใช้เครื่องคิดเลขตรวจทานได้นะ ก็คือคูณด้วยมือเปล่าก่อน แล้วค่อยไปกดเครื่องคิดเลขว่าเราทำถูกหรือเปล่า แต่อย่าใช้เครื่องคิดเลขคิด เพราะว่าพวกนี้มันสามารถตรวจทานได้ ถามว่าตรวจได้จากอะไร ตรวจได้จากเลขทด ถ้าไม่มีเลขทด ก็จะรู้เลยว่าใช้เครื่องคิดเลขคิดมาตอบนะ อืม ทีนี้ดูการคูณ ข้อหนึ่งใหญ่ไปแล้ว มาดูข้อสองของหน้าเดียวกันบ้าง หน้าเดียวกันก็คือหน้าสี่สิบห้า ข้อสองเนี่ยมันจะเป็นการคูณแนวนอนเนาะ เดี๋ยวสอนวิธีคูณแนวนอนให้ มาเริ่มกัน อันนี้ไปคิดเศษกระดาษก่อน ทด อ่า จะขอเลือกเลขมากที่สุด ก็คือ สี่แสนหกพันสองร้อยสามสิบเอ็ด คูณสอง เวลาคูณแนวนอนง่ายนิดเดียว คูณจากเลขสุดท้ายมาข้างหน้า ก็จะได้เป็น สองคูณหนึ่งก็กลายเป็นสอง สองคูณสามก็กลายเป็นหก ก็คือทำจากเลขหลังสุดมาหน้าสุด เวลาใส่ตัวเลขก็ใส่จากหลังสุดมาหน้าสุดเช่นเดียวกัน ต่อไปสองคูณสี่ เอ้ย สองคูณสองก็กลายเป็นสี่ ใส่ลูกน้ำ ต่อไปสองคูณหกก็กลายเป็น สิบสอง ใส่สองทดหนึ่ง ต่อไปสองคูณศูนย์กลายเป็นศูนย์ บวกอีกหนึ่งก็ได้หนึ่ง ก็กลายเป็นหนึ่ง ต่อไปสองคูณสี่กลายเป็นแปด ก็ได้คำตอบแล้ว แปดแสนหนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยหกสิบสอง อันนี้เขาให้โยงจับคู่ หนูก็มาโยงใช้บรรทัดโยงนะจ๊ะ จับคู่ คำตอบของ สี่แสนหกพันสองร้อยสามสิบเอ็ด คูณสอง ก็คือ แปดหมื่นหนึ่ง เอ้ย แปดแสนหนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยหกสิบสอง หนูก็มาโยงจับคู่ ทีนี้อีกสามคู่สุดท้ายเดี๋ยวจะให้จับเอง เพราะมันไม่ได้ยากขนาดนั้น ไม่ยากนะ หน้านี้ ถ้าใครสงสัยถามได้นะ